ค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยวันนี้ต้องมองแต่ด้านซ้ายค่ะเพราะว่ามันดีด้านซ้ายสวยค่ะก็คือ <laughs> ค่ะหลังจากที่ข่าวเนี่ยค่ะก็คือว่าเมืองลาวเนี่ยแบบเหมือนแบบเอ้ยไม่แอนตี้คนไทยเพราะว่าแบบจะมาก็ต้องมีค่าเหยียบดินแดนเท่าไหร่นะคุณ350มีค่ายางเดินเพลินเดอร์
20,000 กีบ
เออสองไม่รู้350 บาทอะไรเงี้ยถ้าคนไทยไปเมืองลาวอะเนาะอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้มันไม่โอเคนะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะเป็นการฆ่าตัวเองนะขุดหลุมฝังตัวเองนะเมืองลาวเพราะว่าทำไมเพราะทำให้คนไทยไม่คิดจะไปเที่ยวเมืองลาวมากขึ้นแล้วคือจะซวยอะค่ะแล้วก็แบบก็มีมาพูดว่าเฮ้ยแล้วทำไมอะแม่ค้าลาวอะแบบเออเดี๋ยวโทษนะผมเข้าปาก <laughs> แบบแม่ค้าลาวทำไมต้องพูดภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เขียนป้ายเป็นภาษาไทยเอ้าคุณคะตื่นค่ะ wake up you know เดี๋ยวข้างนี้โทษนะไม่ดัง นี่ข้างนี้ดังค่ะ ค่ะ ก็คือแบบ wake up you know เอ้าจะขายของทำมาหากินเธอ เธอใช้สกุลหยวนน่ะกูจะมาใช้แบบว่าคุณก็ต้องคิดแบบจีนนะคะ ดูจีนน่ะเห็นไหมเหมือนเราไปสวิตเซอร์แลนด์น่ะเขายังมีแบบว่าป้ายภาษาไทยต้อนรับคนไทย เออแบบว่าไกด์ไทยอย่างเงี้ยแต่ว่าพูดภาษาไทยได้งูปลาหอยหอยก็ยังโอเคถูกป่ะเออแล้วมันจะเป็นอะไรจะเป็นแอนตี้เพื่ออะไรอย่างงี้ เดี๋ยวอีกหน่อยนะจ๊ะไม่เห็นโลงศพจะไม่หลั่งน้ำตานะจ๊ะคนลาวไม่ได้นะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีของโลกคือแบบทั้งโลกเป็นทั้งโลกเลยก็ควรจะแบบว่าทำตามจีนเขาค่ะคือหมายความว่าทำตามคนที่เขาแบบร่ำรวยค่ะก็คือแบบรู้ทำมาหากินต้องต้อนรับเริ่มตั้งแต่ไปเลยนะยกเลิกเลยถ้าไม่ยกเลิกอะต่อให้ดิฉันไม่พูดอะไรนะเดี๋ยวเจอของจริงเดี๋ยวก็ยกเองเอออย่าเขาเรียกว่าอะไรวะกำขี้เดียวกำตดค่ะเออรู้มันก็ไม่น่ากำนะอะไรตั้งขี้จะตดอะเออกำเหอะอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเดี๋ยวคือจะไม่เดี๋ยวไม่มีธรรมะขอโทษนะไม่มีอะไรจะกินนะคะแล้วแบบก็จะบ้าก็จะตายกันหมดนะคะเพราะตอนนี้เศรษฐกิจโลกก็ไม่ค่อยจะดีเนาะก็ฝากไว้คิสนะคะไม่ใช่ไว้จูบนะก็คิดค่ะบ๊ายบาย